สวัสดีค่ะแม่อุมาพยากรณ์ค่ะ จะมาทาย ราศีพฤศจิกในเดือนพฤศจิกานะคะ ว่า ชาวราศีพฤศจิก ในเดือนพฤศจิกานี้จะเป็นยังไงดวงความรัก ดวงการเงินดวงการงานจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอเป็นตัวแทนเลือกไพ่ให้ชาวราศีพฤศจิกนะคะ 8 9 10เหนื่อยใช่ไหม ชาวราศีพิจิก กอดเก้าคทาเลยเหนื่อยนะ พระสังฆราชคุมจิตใจใจบุญสุนทานเหนื่อยก็ได้ยอมเหนื่อยยอมสละ นะเรือสีเลยตำแหน่งพ่อในตำแหน่งพ่อคือเรือสี ส่องทางให้คุณแสงสว่างจากเรือสีคือบารมีของพ่อแม่หรือเทพประจำตัวนะคะคือว่าให้แสงถึงยังไงจะที่มืดมิดยังไงก็ยังมี แสงสว่างให้คุณเดินถือไม้เท้าเรือสีคือถึงสว่างน้อยๆแต่ก็ยังมีแสงสว่างให้คุณนะคะ มงคลสี่คทาคือความสำเร็จคุณลำบากเนี่ยคุณเหนื่อยกับงานแต่คุณมีความสำเร็จมีความสุขมีเฮฮาการงานคุณที่ทำอะไรก็มีความสำเร็จให้กับหมู่เพื่อนฝูงเพื่อนฝูงที่จริงใจคุณจะมีงานปาร์ตี้อะไรแต่อันเนี้ยสี่ตัวเนี้ยก็คือคุณมีเพื่อนที่จริงใจไม่หลอกไม่ลวงไม่แทงข้างหลังลาภลอยของคุณก็ลาภลอยเล็กๆน้อยๆของกำนันอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าการเงินหรือของกำนันคือมีสิ่งมีลาภลอยมาให้หนึ่งเหรียญเนี่ยอาจจะเป็นพวกของกำนันก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณสิ่งที่คุณทำดีๆไว้เนี่ย เลือดสีมองเห็นเทพมองเห็นพระสังฆราชมองเห็นอะไรอย่างเงี้ยบุญกุศลที่ทำกับพ่อกับแม่ทำกับอะไรเนี่ยเขาจะผุดขึ้นมานะคะกรรมเก่าถึงจะผุดขึ้นมาแต่มันมีกรรมดีของเลือดสีกับพระสังฆราชคุ้มนะคะคือจะผุดขึ้นมาว่าคุณมาโผล่ขึ้นมาแบบสิ่งดีๆถ้าคุณจุดธูปรับสีขอรับแต่สิ่งดีคุณจะได้ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยแต่ความสำเร็จคุณมีคุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ การเนี่ยขุดขึ้นมาของคุณ6เหรียญเนี่ยคุณใช้เงินอย่างสบายเงินของคุณไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ทำมาแบบเหนื่อยนะคะคือว่าถึงจะทำงานกินแต่อะไรนี้เขาบอกว่าไม่ได้ทำมาแบบเหนื่อยถ้าทำ8เหรียญเนี่ยคุณเหนื่อยไงคุณจะได้มา8เหรียญแต่อีเนี้ย6เหรียญเนี่ยคุณมีเหลือมีใช้มีกินมีใช้มีให้คนประจบประแจงคุณเป็นคนซื่อตรงนะเป็นเนี่ย สิ่งที่ตอบแทนเขาบอกว่าคุณเป็นคนตรงนะบุญเนี่ยคุณมีแจ๊สมินอยู่หัวนะเขาจะคุยบุญเก่าบุญใหม่ของคุณเนี่ยคุณเป็นคนซื่อตรงเป็นคนมีเมตตาคนใจบุญเห็นไหมใครมาขอความช่วยเหลือคุณก็ให้อะไรอย่างเงี้ยเขาเนี่ยเป็นว่า รายเดือนพฤศจิกาเนี่ยคนราศีพิจิกดีนะคะการเงินแต่คุณน่ะเป็นคนที่ใช้เงินไม่ค่อยเป็นใช้แบบ The Fool เนี่ยคือข้าอยากได้อะไรข้าชอบข้าเที่ยวข้าไม่เสียดายเงินเงินเหมือนของเล่นนะถึงจะ The Fool ไม่มีเงินแต่เขาใช้ชีวิตเขาสนุกสนานมีความสุขของเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยชีวิตของเขานะแต่คุณเป็นคนคิดมากบางครั้งก็คิดนะ5ถ้วยเนี่ย คุณคิดของคุณเองโกรธเองอะไรเองคิดว่าคนนี้ทำลายความสุขคุณคนนี้เนี่ยคิดมากน้อยอกน้อยใจล้มถ้วยเดินหันหลังทั้งๆที่ทุกคนเนี่ยเหมือนเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องเขาก็ดีอ่ะแต่คุณจะคิดเองคิดมาเป็นคนคิดมากคือเขาบอกว่าคุณในหันหลังกลับมาถึงคุณจะผิดหวังในเนี้ยแต่คุณยังมี2ถ้วยที่ตั้งอยู่นั่นน่ะให้คุณหันหลังกลับมาดูก็หมายถึงว่าเรื่องอะไรคุณอย่าใจร้อนคุณพิจารณาถึงเรื่องเก่าๆแล้วคุณก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อย่าคิดมากนะคุณจะต้องช่วยเหลือแบ่งปันอยู่ประจำไอ้เงิน3เหรียญของคุณเนี่ยจะมีความเดือดร้อนคนเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือคุณก็ช่วยเขาได้ตลอดคือว่าชะตาชีวิตเนี่ยมันเหมือนจะต้อง จ่ายเงินให้ความช่วยเหลือเขาถ้าไม่ให้ก็เหมือนว่าให้เขามาขอความช่วยเหลือยืมเงินคุณใช่ไหมคุณก็ ให้ลืมไปเลยไม่ได้คืนเพราะฉะนั้นก็ช่วยเหลือไปเลยทางแก้เคล็ดก็คือเอาเงินเนี่ยไปทำบุญซะคนจะได้ไม่มาขอความช่วยเหลือ ทำบุญใส่บาตรไปเราได้เสียเงินไปแล้วไง ได้เสียเงินไปแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องมา ช่วยเหลือหามีแต่คนคอยเอาเปรียบและเบียดเบียนนะคะแต่คุณน่ะมีดวงของคุณใจคุณมีคุณธรรม ตัวเหนื่อยไม่เป็นไรเลยเหนื่อยไม่เป็นไรเลยแรง ก้าวคทานี่คือแรงกตัญญูนะช่วยผู้มีพระคุณเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงอะไรนะคุณมีภาระที่แบกคุณยอมเหน็ดเหนื่อยแต่ผลตอบแทนคุณนี่ไงพระสังฆราชคุ้ม เลือดสีคุ้มในตำแหน่งพ่อคุณจะทำมากี่ปีกี่ชาติคุณทำดีกับพ่อกับแม่เนี่ยบุญกุศลก็เปิดเพราะที่จะบอกให้เปิดเพราะอะไรรู้ไหมเนี่ย แจัสมินเนี่ยเขาจะเปิดเวรเปิดกรรมที่จะบอกว่าคุณทำความดีที่พูดมาเลยเพราะถ้าไม่งั้นก็จะบอกคนอื่นนะ เอากรรมคือกรรมคุณขึ้นมาอะไรขึ้นมาไม่ใช่แต่อีเนี้ยคุณเป็น แบกภาระแห่งกรรมไอ้แห่งความเหนื่อยไม่ใช่ลำบากเหนื่อยภาระแต่คุณทำงานเลยมีบุญของพ่อให้แสงสว่างนะแล้วก็เนี่ยเขาก็จะขุดมางานเขาขุดมาว่าเนี่ยคุณทำบุญกับพ่อเนี่ย คุณก็ได้แสงสว่างคุณมีเนี่ยมีสติมีพระสังฆราชคุ้มคุณมีความสุขคุณมีเพื่อนที่จริงใจเพื่อนที่คุณคบอยู่นะจริงใจคุณจะเที่ยวจะสนุกเอาเลยตามสบายเขาจริงใจให้คุณไม่ได้ทำร้ายคุณแล้วคุณก็มีโชคมีลาภมีของกำนันอาจจะเป็นเงินก็ได้เนี่ยอยู่ในตัวนี้นะคะ เพราะเดือนราศีพฤศจิกเนี่ยยิ่งคุณทำดีกับพ่อกับแม่บุญกุศลคุณก็จะเกิดขึ้นมานะคะ คุณจะเจ็บป่วยคุณก็หายป่วยเพราะคุณมีพระสังฆราชคุ้มนะคะให้คุณทำดีกับผู้มีพระคุณทุกอย่างคุณจะดีเนี่ยการเงิน6เหรียญคุณใช้ได้สบายเลยเงินของคุณแต่คุณก็ยังใช้แบบเด็กๆเนี่ยใช้เรื่อยเปื่อยการเงินข้อเสียของคุณมีอย่างเดียวอย่าคิดมากเนี่ย คุณหันมามองว่าอันนู้นเขาผิดอันนู้นเขานั่นคุณอย่าไปคิดที่ล้มแล้วล้มไปคุณหันมามองสองถ้วยข้างหลังสองถ้วยข้างหลังเนี่ยนี่คือถ้วยแห่งความสุขถ้วยแห่งคุณก็มีของดีๆในเมื่อนี่ยืนยันเพื่อนดีๆก็มีนะแต่คุณเนี่ยจะเป็นคนที่โดนเบียดเบียนเรื่องเงินอยู่ประจำคือว่าคุณจะต้องเหมือนว่าช่วยเหลือคนนู้นให้คนนู้นคนนี้ยืมแต่ว่าให้ระวังแทงบัญชีศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วดีค่ะ